สื่อธรรมะพ่อครู ตอนปิติ 5 ประการ 16 กรกฎาคม 2560
นะ เอาต่อมา จากผู้ร่วมค่ายสัมมาอริยมรรค หนูรู้สึกชอบกิจกรรมกลุ่มมากดีแล้วชอบอย่างนี้ดีแล้วหนูเอ้ยอย่าไปหลงชอบไว้เลยเดี๋ยวไปหลง เดี๋ยวไปจอง อะไรหลุยส์วิตงวิตองเขากำลังบุกตลาดไทยอยู่ตอนนี้จะบ้าเอา นะรู้สึกชอบกิจกรรมกลุ่มมากชอบที่เรามีการสรุปความรู้สึก ชอบที่เรามีการสรุปความรู้สึกและฟังท่านสมณะท่านสิกขมาศสรุปสำทับ แม้จะตื่นเต้นอยู่บ้าง นะก็ไม่เป็นไรตื่นเต้นอยู่ก็ไม่เป็นไร นะตื่นเต้นในหมายความว่าเรามีความปิติยินดีที่มันแรงอยู่หน่อยมันยังระงับไม่ได้ ตื่นเต้น นะเป็นความตื่นเต้นซึ่งมีคนถามมาเหมือนกันเนี่ยต่อมาจะถามว่าคำถามค่ะเราจะทำเช่นไรให้จิตเรามีอาการปิติในแบบผรณาปิติ นะคำถามว่า จะทำยังไงให้จิตเรามีอาการปิติในแบบผรณาปิติ หล่อเลี้ยงแผ่ซ่านทั่วกาย ถ้ากับใจของเราเนี่ย มันก็มีความปิติยินดีนี่มันเบาๆมันไม่แรงผรณาแผ่ซ่านไปทั่วทั้งหมด ไอ้นี่ก็อาตมาก็เคยเอาคำตรัสของพระพุทธเจ้ามาขยายความว่าเหมือนกับ ผู้ที่ สงสนานสงน้ำ แล้วก็เราไปลงไปแช่น้ำ น้ำนี่จะเป็นน้ำที่มีจุลสี ละลายไว้เป็นสารสีน้ำเงิน แล้วเราก็ไปแช่ แล้วให้สารสีน้ำเงินมันซึม เข้าไปในร่างกายเราไม่มีเอกเทศไหนไหน ที่สารนี้จะซึมเข้าไปไม่ถึง ให้มันทั่วทุกแห่งเลย มันก็จะกระจายไปทั่วทุกอัน เฉลี่ยกันไปมันมีก้อน100มันก็จะกระจายไปสู่ร้อยร้อยร้อยแหล่งร้อยหลุมร้อยรูร้อยมุม กระจายก็บางเบาแต่ทั่วถึง นี่คือลักษณะของผรณาปิติเบาๆบางๆรู้สึกไม่ ปิติมันมีอยู่5ปิติ 1นะ ขุทกาปิติ2คณิกาปิติ3โอกันติกาปิติ4อุเพงคาปิติ เดี๋ยวฟังดีๆอุเพงคาปิติตัวที่4นี่แหละจะทุบหัวคนขณะนี้ บ้ากับอุเพงคาปิตินะนี่จั่วหัวไว้ก่อนนะฟังดีๆนะ พวกที่กำลังบ้าอยู่ในสังคมขณะนี้อุเพงคาปิติเนี่ย ขุทกาปิติแปลว่ามันมีปิติ ใน ในลักษณะตัวลักษณะเอง ลักษณะนะตัวลักษณะของมัน ขุททกะ นะแปลว่ามันก็มีปิติในตัวนั้นหน่อยนึงเล็กน้อยเท่านี้ก้อนเท่านี้มีหน่วยเท่านี้ตัวเท่านี้ ขุททกาปิติ ส่วนขณิกาปิตินี่คือเวลา มันมีน้อยหนึ่งขณะหนึ่งขณะน้อยขณิกาปิติ ขุททกะคือตัว ขณิกะคือการ กาละเวลา โอกันติกาปิติคือหยั่งลงไปในจิตเพราะฉะนั้นอาการปิตินี่จะมีน้อยหนึ่ง ขุททกะ มีน้อย เดี๋ยวหนึ่งน้อยหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งขณิกา ขณิกากับขุททกะขุททกะ ก้อนน้อยขณิกา เวลาน้อยเวลาจิตหนึ่งเวลาจิตหนึ่ง ให้มันมากขึ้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 นโอกันติกา ทั้งมีคุณสมบัติ มากขึ้นและนานขึ้น ก็ทั้งขุททกะและทั้งขณิกะ ทั้งหน่วยและทั้งกาละมันก็มากขึ้นมากถ้าไม่รู้จักพอเหมาะพอดีทั้งเวลาและทั้งตัวตน คุณไม่รู้จักพอดีคุณก็เลยเถิดไปเป็น โอกเป็นอุเพงคาปิติ เช่นมีความดีใจตื่นเต้นตื่นตาโอ้โหตื่นเต้นคุณไม่รู้ขอบเขตการตื่นเต้นดีใจ เส้นประสาทแตก ตายช็อก จ่ายแคลอรี่เยอะ และเขารู้สึกว่านั่นมันสุดอร่อยมันสุดวิเศษพวกชื่นชมในทางรื่นเริงบันเทิงในทางแข่งชนะแข่งชนะกับรื่นเริงบันเทิงรสกามกับรสชนะ รส กูชนะกูชนะ นั่นแหละในทางโลกขณะนี้ราคาของดารากีฬาชนะนั่นแหละเส้นประสาทจะแตกอุเพงคาปิติ กับพวกที่เสพรสตายคาอก พวกราคะ นั่นแหละ สองทิศนี่ตอนนี้ไม่รู้จักการดีใจและก็บำเรออารมณ์พวกนี้ แพง ยิ่งแพงยิ่งรู้สึกรสชาติสูงราคาพวกนี้สูงเท่าไหร่ เท่ากับยืนยันว่าโลกเสื่อมเท่านั้นเท่านั้น เป็น ขิทธาปโทสิกะ เป็นโทษในทางความรื่นเริงบันเทิงใจ ขิทธาปโทสิกะ นะพวกนี้พวกขิทธาปโทสิกะพวกที่ไม่รู้จักจิตวิญญาณไม่รู้จักอาการต่างๆอาการที่รุนแรงอาการที่จัดจ้านเกินไปไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นก็เลยเอาแต่เสพรสแข่งเก่งกล้าแล้วก็หลงไหลกันไป พวกที่เป็นเหยื่อก็เอาเงินไปให้ ไอ้คนที่แอคอาร์ตแข่งขันทำชนะทำทางราคะ สวยงามเยิ้มทางกามทำไป นั่นก็ราคาหนึ่งทางเอาชนะ กีฬากับ บันเทิงเริงรมเสพราคะเสพรสสัมผัส รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส กับเอาชนะ สองทิศนี่แหละคืออบายมุขที่เลวร้ายสุดเสื่อม นะ ทางด้านแฟชั่นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยอย่างบุริวิตตองหรืออย่างอะไรพวกนี้แหละรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส กับทางกีฬา ยิ่งดาราของสองอย่างนี้ราคาสูงได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นั่นส่อถึง สังคมนั้นๆคือสังคมคนโง่ สังคมคนเสื่อม สังคมคนที่หลง ของหลอก อารมณ์หลอกเรียกว่าเวทนาเวทนาปลอม เวทนาเก๊ลมๆแรงๆประเดี๋ยวแล้วมันก็หายเสพแล้วมันก็หายไปนอกจากคุณจะจำไปซ้ำยำของคุณก็บ้าๆบอๆขยำขี้อยู่แล้วมันผ่านไปแล้วนะปัจจุบันคุณก็เอามาระลึกถึงโอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยไม่หาย ก็ย้ำอยู่ที่สัญญา นะเหมือนอย่างเพลงที่อะไร อะไรอะไรซ้ำยำสัญญาอะไร อะไร เพลงสัญญาอะไร ย้ำสัญญา
อย่ากลับคืนคำ
วาจา อะไร
อย่ากลับคืนคำเมื่อจะย้ำสัญญา
สัญญานั่นแหละก็คือไปย้ำในสัญญาให้จำ
จะเอ่ยวาจา
ไปจำมาไว้ทำไมเรื่องโนอบายอบายอบายอย่างนั้นคุณจำสัจธรรมคุณจำสาระที่มันเป็นศูนย์นี่อย่าไปจับจำสาระที่มันเป็นเฟ้อเฟ้อฟุ้งๆอย่างนั้น เนี่ยมันเป็นความเข้าใจที่ต้องใช้ปัญญาภูมิปัญญาเฉลียวฉลาดที่รู้จักทิศทางเจริญทิศทางแห่งความเสื่อม ให้ชัดๆนะ เอามาสรุปกันตรงผรณาปิติ อุเพงคาปิตินี่มันไม่มีความยับยั้งในการที่จะรุนแรงจัดจ้าน ไม่ว่าจะเป็นสายชนะเอาชนะค้าคานเป็นสายโทสะ หรือสายราคะ สัมผัสรส กามราคะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสได้สมใจอุปาทานเอาชนะคานกูเป็นใหญ่กูชนะกูเลิศกูยอดอะไรเนี่ย มันก็มีอัตตากับกามสองทิศเท่านี้แหละ มีกามกับอัตตาเท่านี้สองทิศเท่านี้ พระอุเบกขาปิติคือยินดีดีใจอย่างรุนแรงกับไอ้สิ่งที่มันหยาบ หนาเปลอะจัดจ้าน ทั้งกามและ โทสะ หรือเอาชนะคะคาน โดยความไม่รู้ อวิชชา คนก็งมงายก็หมุนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรไปก็ตามไปไอ้พวกนายทุนพวกอะไรอะไรก็อาศัยพวกนี้ นะ เป็นอะไรล่ะเขาก็เป็นโปรโมเตอร์เป็น อะไรไอ้พวกนั้นก็เป็นตัว ออกแรงเองอะตัว actor โปรโมเตอร์กับ actor สองตัว นะก็เท่านั้นนะ เพราะงั้นเราก็แทนที่จะไปเสียเวลาแรงงานทุนรอนอะไรอยู่ก็อย่างนั้น ไม่รู้จบแล้วมันติดมันยึดมันไม่รู้นะอารมณ์เวทนาที่ตัวเองติดยึดนี่ชาติแล้วชาติเล่า เขาไม่รู้นะเราพูดไปแล้วนี่เขาไม่รู้เรื่องแล้วก็หาว่าเราด่าเขา ที่จริงก็ด่าจริงๆอ่ะ แล้วก็หาว่าเราด่าเขาจริงนะให้รู้สึกตัวให้สำนึกบ้าง ให้เขามาคิดมั่งอย่างนั้นน่ะเราก็เคยโง่เคยหลงมาแล้ว ไม่ใช่ไม่เคยโง่ไม่เคยหลงไอ้แบบนั้นน่ะ ทุกคนผ่านโลกียะอย่างนั้นมาทั้งนั้นน่ะ ผ่านมาแล้วเราก็มารู้โอ้เลิกเถอะก็มาบอกให้รู้ นะไม่ใช่ไปซ้ำเติม แต่เตือนสตินะไม่ใช่
บอกให้เลิกความโง่
นะ
ครับเพราะว่าด้วยความเมตตาสงสาร
ด้วยความเมตตาสงสารไม่เช่นนั้นก็จะย้ำเสียเวลาช่ำแฉะแล้วก็เพ้อพกไปกันนี้อีกกี่ชาติกี่ชาติก็ไม่รู้เลยดีไม่ดีจัดจ้านกว่านี้แล้วก็จะไปสู่ทุกข์สู่สุข แย่งไม่ได้ก็ทุกข์นะ พ่ายแพ้แล้วจะเป็นจะตาย ไม่สวยเท่าเขาก็จะตาย
มันเพลงที่พ่อครูแต่งคนเอ๋ยคน
<laughs> นะ
พลาดรักหรือไม่สมใจแห่งตน
นั่นแหละเพลงโลกุตระ
ครับ
พระรักหรือไม่สมใจแห่งตนก็เศร้า
ก็เศร้า หนอคน
โถคน
<laughs> แล้วเก็บมาเลย
แล้วเก็บไปให้ทรมาน
ทรมานถ้าพอสมรัก หัวใจอะไรเบิกบาน
ตามที่ตนต้องการ
ครับ
อะไรเอาละนะเอาค่อยๆไปฟื้นตอนนี้ก็พาดพิงไปถึงเพลงโลกุตระนี้บ้าง ตอนนี้ก็มีผู้ช่วยกันทำคาราโอเกะก็ตามหรือว่า MV เนี่ยทำ MV ทำ เดี๋ยวนี้มันมีภาพเยอะที่จะเอามาประกอบภาพประกอบเสียงประกอบรูปรสดี
มีครับ เพราะว่า
ช่วยกันทำขึ้นมาเถอะแล้วก็มาใช้เพลงโลกุตระที่อาตมามันมี ทั้งนั้นไม่รู้กี่แง่กี่มุม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้วก็โลกุตระอะไรต่างๆนานาจึงมาก
ครับ
เอาทำขึ้นมาเถอะ
เพราะว่า
นะคนยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่คนยังไม่ค่อยรู้ค่ายังไม่ค่อยเข้าใจยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญ เข้าใจไม่ดีแต่เอามาใช้ตอนนี้อาตมาว่ามันน่าจะเข้ายุคนะ
ครับ
ยุคที่น่าจะรับได้ น่าจะรู้สึก เข้าใจเห็นมีค่าเห็นมันเข้าท่า เนี่ยช่วยกันทำหน่อย
เพราะว่าทำมาเนี่ย ผมจะมาใช้ประโยชน์ในการสอนเด็กนะครับ เพราะว่าเพลงพ่อครูเนี่ย ถ้าฟังแบบเพียวๆถ้ามี MV ด้วยเด็กก็จะดู
ได้มี MV ประกอบ
แล้วก็ให้เขาสอนเขาอธิบายครับ
ช่วยกันคิดมีตอนนี้ก็มีคนช่วยกันทำอยู่แต่ใครจะคิดช่วยทำมันเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวนี้ก็มีภาพมีรูปมีเสียงมีอะไรเยอะแยะ ใช้กันได้เดี๋ยวนี้เป็นสากลนะเอามาประกอบกันได้ นะต้องมีวิธีตัดต่อมีอะไรนะมาทำกัน คำถาม ขอคำถามของคุณเนี่ยว่าก็มันมีภาวะตื่นเต้นมันยังไม่เป็นผรณาปิติ ถามว่า มันจะทำยังไงให้มันแรงอยู่นี่จะให้มันเป็นผรณาปิติ ให้มันหล่อเลี้ยงแผ่ซ่านไปทั่วกายทั่วใจของเรา นึกว่าผรณา เป็นปิติหล่อเลี้ยงใจที่กำลังดีค่ะนั่นแหละ พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้เป็นหมดจืดจนกระทั่งไม่มีอะไรทีเดียวมันมีผรณาเนี่ยเบาเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะฉะนั้นในการศึกษาของอาการทั้งหมดเนี่ย อาการที่ดีเยี่ยมที่สุดเรียกว่าวิการ วิการะ อาการที่อาการะเนี่ยอาการเนี่ยที่เยี่ยมที่สุดนี่คือวิการะวิเศษนี่แหละ ไม่ให้มันแรงกว่านี้ เรียกว่าละหุตา ความวิการะจะมีละหุตามุทุตากัมมัญญตา วจีกายวิญญัตวจีวิญญัตมีห้าวิการะเนี่ยจะมีห้ารูปรูปคือสิ่งที่ต้องรู้อาการมันเป็นนามธรรมมากละ โดยเฉพาะเป็นนามธรรมทางความรู้สึกด้วยเป็นเวทนา ให้มันมีอาการเบาละหุตา อ่อนเบาและอ่อนเร็วมุทุ นานุตาและมุทุตา ละหุเบา แล้วอ่อนเร็วไหวเร็วไหวเร็วเลยนะเร็วร้อนเลยนะแต่มันไม่ร้อนหรอกพอมุทุนี่ไม่ร้อนเย็น นุ่มสงบ เหมือนลูกข่างกินน้ำจั่น เร็วนิ่งไม่ร้อนเลย นะมุทุตา กัมมัญญตาหรือกัมมัญญา เอาไปทำกับ การกระทำเอาไปร่วมกับการงานเอาไปร่วมกับกรรมทุกกรรม กัมมัญญตา มัญญะอัญญะหรือปัญญะเนี่ย อัญญะธาตุรู้ธาตุรู้ที่ฉลาดแบบโลกุตระเอามาใช้ในงานเอามาใช้กับการกระทำได้การกระทำที่ดีที่สุด เพราะเป็นการกระทำที่คุมด้วยปัญญา คุมด้วยความรู้โลกุตระอันวิเศษ เพราะฉะนั้นวิการะสามนี่จึงเป็นชัดเจนมากละหุตามุทุตากัมมัญญตาหรือกัมมัญญาเห็นไหม จัดสรรได้เหมาะส่วนนะออกไปเป็นอาการเคลื่อนไหวของกายเรียกว่ากายวิญญัตอาการเคลื่อนไหวของวจีวจีวิญญัตนี่คือวิการะที่สูงสุด คุณจะต้องรู้สัมผัสอาการนี้ อาการนั้นถูกรู้โดยเรา เราเป็นประธานธาตุรู้ปัญญาของเรามันรู้อาการเป็นนามธรรมนี้เอาไปใช้ จัดสัดส่วนมันมัตตัญญุตาจัดประมาณให้ได้พอเหมาะพอดีเอาไปใช้ ประเสริฐสุด เหลือรูปอีกสี่ลักษณะรูปสุดท้ายมีอุปัจจยะสันตติชรตาอนิจจตา ชรตากับอนิจจตาเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ถ้าคุณเองคุณตัดไม่ต่อแล้วสันตติ มีแค่นี้ ต่อจากนั้นมันคือโมเมนตัม มันคือพลังงานที่เหลือที่มันจะ ค่อยๆหมดแรงของมันไปเอง โมเมนตัมสุดท้าย จึงเรียกว่าชรตา อนิจจตา ไปจบที่อนิจจตาเนี่ยหมายความว่าใครไป ฟิตขึ้นมาอีกนะ เพิ่มสัมประสิทธิ์เพิ่ม coefficient ขึ้นมาที่จะอนิจจตาอีกนะ ทำให้แรง การก้าวหน้าพัฒนาขึ้นมาเป็นแรงคูณ ไม่เที่ยงนะนึกว่าจะศูนย์แล้วชิบหายขึ้นไปอีกแล้วโว้ย นี่คือความรู้อันสูงสุด จบด้วยอนิจจตาอย่างเงี้ย
มันเหมือนกับ ศาสนาพุทธตอนนี้ 2,500 ปีเนี่ย มันเสื่อมลง พ่อครูก็ทำมาทำให้เป็นนิจตาคือพุ่งขึ้นไปอีก
ใช่
ครั้งหนึ่ง
ต้องมานี่แหละต้องมาโดบ coefficient เนี่ยโดบสัมประสิทธิ์นี่ขึ้นมา
ครับ ก็ต้องมีอัตราเร่งสูงมาก
ใช่อัตราเร่งได้สูง
ครับเพราะว่าความเสื่อมมันสูง
มันไม่ทัน
ครับ
นะไม่ทันไอ้มวลหมู่ที่มันฉุดลงเราก็จะต้องเร่งขึ้นสวนกระแสกัน
ครับ
เพราะงั้นจึงหนัก แต่หนักก็สู้นะอาตมาสู้แค่ขาดใจ แต่ยังตอนนี้ยังไม่ขาดใจก็สู้ไปเรื่อย
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับขาดใจก็หมดทางสู้
เพราะงั้นคนที่ทำให้เกิด ได้เรียกว่าอุปัจจยะ และจะตัดหรือจะต่อสันตติ คุณเป็นคนกำหนดหมดเลยเป็นพระเจ้า คุณจะให้ตายและให้เกิดเป็นอมตะบุคคลคุณเป็นเอง จะตัดหรือจะต่อ ถ้าต่อ มันก็จะต้องต่อให้แรงนะท้ายๆแล้วนี่ต้องมีสัมประสิทธิ์ต้องมี coefficient มันถึงจะต่อมันถึงจะพุ่งได้ ถ้าไม่แรง ไม่ข้ามขีดไม่ข้ามขั้น หรือยิ่งไม่แรงเลยก็แน่นอนชราตา แล้วจบด้วยอนิจจตาอาตมาบอกแล้วทูท้ายสุดไม่ใช่อนิจจตาแล้วล่ะนิจจตาเลยแน่นอนชราตาแล้วก็ศูนย์แง่แง่ ชราตาแล้วก็ไปหาศูนย์แง่แง่ มันถ้าคุณไปเฮือกสุดท้ายอนิจจตา คุณเร่งพลังงานให้เกิดสัมประสิทธิ์ได้จึงจะฟื้น ถ้าคุณไม่ทำพลังงาน ค่าสัมประสิทธิ์จึงเป็นค่าที่ยิ่งใหญ่มากเลยเป็นค่าที่เปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างได้ทุกอย่างเลย คุณจะออกจากโลกีไปเป็นโลกุตระคุณก็ต้องใช้ค่าให้ถึงขั้นสัมประสิทธิ์ คุณจะตายแล้วเฮือกสุดท้ายก็จะเกิดอีกคุณก็ต้องใช้ค่าสัมประสิทธิ์ จึงจะเกิดอุปัจจยะ ถ้าไม่งั้นมาถึงสันตติแล้วเนี่ยนะคุณทำให้เกิดอุปัจจยะเนี่ย คุณต้องใช้แรงมากนะคุณจะตายแล้วคุณจะศูนย์แล้ว ถ้าคุณพลังที่มันมีพอที่จะให้เกิดเป็นตัวเร่ง ที่แรงพอเฮือกนี้ไปหน่อยนึงก็ไม่ขึ้นตาย ศูนย์ ไม่ขึ้นหรอก นะ พอเข้าใจนะ
ครับ
คุณเรียนคณิตศาสตร์มาคุณน่าจะเข้าใจเพิ่มขึ้น
ก็ ครับ
วิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ฟังอาตมาอธิบายตอนนี้จะเข้าใจเยอะขึ้นเลย
เพราะว่าเหมือนพ่อครูบอกว่าปี84เงี้ย มันยาก เหมือนมันก็มันร่างกายครูก็พ่อครูก็
ต้องเร่ง
ครับ
coefficient มากเลย
พ่อครูก็ต้องใช้ความเร่งมากไม่งั้นมันก็จะเสื่อมลง
ใช่
ครับ
พอถ้าผ่านตรงนี้แล้วก็ติดลม
ครับมันก็ขึ้นไปได้ครับ
ก็จะไปง่ายขึ้น มันก็จะไปอยู่ในมวล ใหม่มันก็จะ เข้ากรอบใหม่ไง
ครับ เพราะมันเป็นอนิจจังอนิจจาแล้วครับ
เข้ากรอบใหม่ก็เดินไปตามลำดับได้ แต่ไอ้ตอนที่จะเปลี่ยนลำดับเนี่ยโอ้โห สาหัสหนักยาก นะทุกๆกรอบของ12ราศีหรือ12นักษัตริย์นี่แหละ12เนี่ยกรอบของ12เนี่ย3 3 9 3 4 3 3 9มันก็อยู่ในวัฏฏะวนตรงเนี้ย9 3 3 9ใช่ไหม พอจะออกไปอีกวัฏฏะหนึ่งจะต้องครบ3เส้าของอันที่4นะจึงจะเป็น12ใช่ไหม ต้องได้อันนี้เต็มรูปจึงจะไปหา อันที่ต่อไปได้12ไปเป็น10 15นะจาก15นะไปเป็น18ได้ ซึ่งมันจะต้องขยายไปเพราะฉะนั้นลักษณะของสังขยาเลขที่อาตมาก็ค่อยอธิบายเนี่ย ผู้ที่มีภูมิปัญญาปฏิภาณปัญญาฟังแล้วอ๋อ จะเข้าใจถึงสิ่งที่เอาบัญญัติเหล่านี้มาสื่อสภาวะ จะเข้าใจขึ้นได้เรื่องอ๋อต้องอย่างนี้
ครับ
นะ สรุปผรณาปิติให้หนูคนนี้ ก็คือเราอาศัยผรณาปิติ คนที่ยังไม่ตั้งใจจะสูญจะลบ จะเลิกไม่ต้องยินดีอะไรเลยผรณาปิติหมดยินดีเลยก็ง่ายแล้วเพราะไปเป็นฐานสุดท้ายแล้ว แผ่ซ่านไปมีเท่าไหร่คุณก็แผ่ซ่านไปบางที่สุดมี1 1 1 1 1 1อยู่กับอะไรพวกนี้ คุณมี100รูคุณก็มี1 100รู100มวล100มันก็น้อย
ครับ
จะเลิกก็เลิกไปที่จุดทุกจุดเลิกกันไปได้ทันที
มันก็เสื่อมไป
ถ้าคุณไปเอาแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่ม